อาตมาทำงานนี้นี่ว่าไปนะ อาตมาก็ช่วยประเทศชาติ นะช่วยประเทศชาติ ให้การศึกษาแก่เยาวชน นี่ก็เอามา ใช้หลักสูตรของทาง กระทรวงศึกษา ไม่ได้บกพร่องกระทรวงศึกษาหลักสูตรก็เอาตามนั้นเลยเพราะงั้นเด็กของเราจบตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษา ออกไปก็ไปสอบเอนทรานซ์บางคนก็ได้เกียรตินิยมด้วยซ้ำไป ก็ไม่เห็นไม่มีปัญหาเขากลัวพวกเราเนี่ยจะไปสู้ข้างนอกก็ได้เลยบอกโถ ไอ้นี่พิสูจน์มาแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะโรงเรียนเราตั้งมาตั้งยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีหรือสามสิบปีแล้วไม่รู้ นะ เพราะออกไปแต่ไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นแล้วไม่มีปัญหาเลยเรื่องนี้ นะ เพราะหนึ่งหลักสูตรก็ตามนั้นแต่เราเห็นข้อบกพร่องของหลักสูตร เห็นการเรียนการศึกษาบกพร่องว่า เด็กนักเรียนในทั่วโลก แยกเด็กออกจากสังคม ไปเรียนในกล่อง เด็กเข้าไปเรียนก็เช้าขึ้นไปก็ปากเข้าห้องเรียนจบกลับบ้านทำการบ้าน เช้าไปโรงเรียนตั้งแต่ อนุบาล จนกระทั่งยันจบปริญญาเอก เพราะฉะนั้นการศึกษานี่จึงเขาไม่รู้จักสังคมเราจึงมาแก้ให้เป็นบวร เป็นการศึกษาอยู่กับสังคมสังคมที่คุณอยู่นี่แหละเป็นยังไงมนุษยชาติ แล้วมีโรงเรียนก็มีเรียนสิเรียนตามที่จะเรียนตามหลักสูตรมี สังคมเป็นยังไงมนุษยชาติเป็นยังไง นะโดยเฉพาะคุณธรรม เราจึงครบพร้อมเลยโรงเรียนวัดบ้าน บ้านวัดโรงเรียน คุณธรรมคือวัดบ้านก็คือสังคมโรงเรียนคือการศึกษา ให้อยู่ในนี้ซึมซับกัน ออสโมซิสกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันมีชีวิตสังคมทำงานอะไรเพราะฉะนั้นเด็กผู้ใหญ่ทำงานคู่เคียงกันเลย บางอย่างที่ เราให้เด็กทำไม่ได้ผู้ใหญ่ก็ทำ ไม่ควรให้เด็กทำผู้ใหญ่เราก็ทำ อะไรเด็กควรทำควรฝึกก็ทำไปเด็กพวกเราจึงแข็งแกร่ง ทำงานเป็นจบแล้วจึงได้ทั้งความรู้ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา ศีลธรรมมี นะ งานทำเป็น วิชาการไม่ได้ด้อยไม่ได้บกพร่องอะไรศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาเราเห็นว่าการศึกษาควรเป็นเช่นนี้จึงทำ เดี๋ยวนี้กระแสทางกระทรวงศึกษารู้สึกว่าจะ เปิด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 ทาง แต่เขาจะรับไม่ได้มากเพราะเขาทำไม่ได้เหมือนชาวอโศก กระทรวงเองเขาก็ทำไม่ได้ เช่น ครูต้องมีศีลห้าขึ้นไป เขาจำนนเลย ไม่ได้ครูมีศีลห้าไม่ได้อะ จำนนเลยข้อนี้ข้อเดียวก็ก็หงิกแล้ว แต่ของเรานี่ครูมีศีลห้ามีศีลแปดมีศีลสิบ ครูมีจุลศีลอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันก็เลย มันก็ทำไงได้ครับมันก็เป็นไปได้พวกเราทำได้ ก็เอาทำไปเรื่อยๆนะ